อัปเดตตลาดนักเตะหน้าหนาว ทีมใหญ่พรีเมียร์ลีกคาดใครไปไหนกันบ้าง เมื่อเข้าสู่ปีใหม่ ข่าวคราวการซื้อขายนักเตะหรือการย้ายทีมก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง จะมีใครกันบ้างนะครับผมแอดจะมาเล่าสู่กันฟัง ข่าวคราวของเฟอร์ราน ตอเรส นักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ อย่างที่ทราบกันพร้อมย้ายไปบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านยูโร ราว สองพันเก้าสิบ ล้านบาท พร้อมโบนัส สิบ ล้านยูโร ราว สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท ส่วนของลิเวอร์พูลมีข่าวการดึงตัวของหลุยส์ ดิอาซ แนวรุกที่มาเสริมแทนโมฮาเหม็ด ซาลาห์ และซาดิโอ มาเน่ โดยข่าวว่าสองคนนี้อาจจะต้องกลับไปรับใช้ชาติในรายการศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่จะถึง คนต่อไป อองตัว มาซิยาน แนวรุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ้าตัวต้องการมองหาอนาคตใหม่ พร้อมอยากย้ายไปเล่นให้ทีมอื่น โดยส่วนทีมที่สนใจมากที่สุดก็คือเซบีย่า โดยเซบีย่าเองก็พร้อมดึงตัวมาร่วมทัพด้วยเช่นกัน และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีอีกคนที่กำลังเป็นข่าวการย้ายออกไปก็คือพอล ป็อกบา ตำแหน่งมิดฟิลด์ที่กำลังหมดสัญญาในฤดูกาลนี้ โดยเจ้าตัวยังไม่มีท่าทีที่จะต่อ นี่จะเป็นอีกทางที่ทางสโมสรอาจรีบเจรจาปล่อยขายออกไป แอนดี้ เอเคเทีย กองหน้าอาร์เซนอลที่ตกเป็นข่าวกับทีมในทีมพรีเมียร์ลีกด้วยกัน โดยให้ความสนใจก็จะมีไบรตัน คริสตัล พาเลซ และเวสต์แฮม ยูไนเต็ด แต่ทางสโมสรอาร์เซนอลไม่อยากต้องการปล่อยตัว แต่แอนดี้มีสัญญาเหลือแค่จบฤดูกาลนี้เท่านั้น ข้ามมาที่ ท็อตแนม ฮอตสเปอร์ ผู้จัดการทีมอย่างอันโตนิโอ คอนเต้ มีความต้องการที่จะปล่อยตัวเดเล่ อัลลี่ และแม็กโดฮันตี้ออกจากทีมและเสริมสตีเวน เบิร์กไวน์เข้ามาแทน หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ